สวัสดีค่ะ ขั้นตอนในการเฮ็ดพล่าหมูย่างบ่ต้องบ่ต้องเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าแม่น้อยลงคลิปไว้ให้หลายอย่างแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้อยู่บ้านลุงเด่นนะคะแม่น้อยก็เฮ็ดเป็นพล่าหมูย่างนะคะเดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งนะคะว่ารสชาติแซ่บบ่แซ่บนะคะ สำหรับแม่น้อยก็ชิมก็แซ่บอยู่แล้วนะคะ อ้ายชิมเบิ่งดู
ครับผม
ชีวิตคนบ้านนอก
เป็นคนบ้านนอกนะครับ
อืมลุงต่อ
ลุงต่อพากินพาเที่ยวพาทำครับนอนคูดอน ขอบอกว่าแซ่บหลายเด้อ
ซิมก่อนแน่ เป็นไหน
บอลองซิม แซ่บหลาย
ลุงเด่นจัดไป
มาก็ชิมก็ต้องชิมเหมือนเดิมครับ มันก็อร่อยจริงของฝีมือแม่ไหย่น้อยผมการันตีได้ว่ามันก็ห้าดาวตลอดนะ
แต่มันแตกต่างนะเพราะมันมัน
แตกต่างครับ
มันบ่เหม็นใหม่
หมูแกจะตอนแกไป
ความนุ่มเลยรสชาติ
จริงผมว่าเอาไปย่างมันจะหอมกว่าแต่ว่าของแกทำก็มีสูตรของแกอร่อยแล้วก็นุ่ม
แค่นั้นเลยแค่กินใน
ถ้าผมย่างมันอาจจะแข็งไปนะครับแต่ว่าผมว่า
ตัวนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ค่อยเข้าเครื่องนี่ก็ถือว่ามันก็
สูตรของแกนี่ก็ถือว่าโอเคอ่ะมัน
แต่นี่มันก็โอเคนะ
มันจะนุ่ม เมื่อกี้ชิมชิมไปรอบนึงครับนี่ชิมไปรอบนึง มันจะนุ่มมันจะไม่แข็ง
รสเป็นยังไง
กับ
พอดีเลยข้าวเหนียวอย่างเดียวเลย
อาหารอีสานมันก็จะเผ็ดเปรี้ยว หอมข้าวคั่ว
แล้วก็เค็มนิดๆอืม
พริกคั่วใหม่ หอมสะระแหน่พวกนี้ผักพวกนี้ใช่ของมันเลย
ไอ้ลองซิมเบิ้งมาเนี่ยเอาไอ้ซิมเบิ้งดู ไอ้ ฮับจาน ฮับจานมรดก
ครับครับครับ
บอกไปเลยว่าลักษณะเป็นยังไงบรรยายยังความรู้สึกของตัวเองเลย
เอานี่นี่ ครับเด้อครับเด้อนี่นี่
ตอนยังไงเรามัก
โอ้ตอนยังไงสิล่ะครับนี่
รสชาติเป็นยังไง
ครับรสชาติในตอนนี้ สำหรับจานเมนูจานนี้ รสชาติขนาดนี้คือเปรี้ยว ออกเผ็ด นิด กลิ่นหอมครับ หอมมะนาวหอมข้าวคั่ว
ในเนื้อเป็นยังไง
เนื้อครับมันแตกต่างตรงที่ว่า ตัวผมก็เคยเฮ็ดมากันแต่ว่า แต่ว่าเอาไปย่างเอาแต่ว่าตอนนี้มันเอาไป
ไปดากในกระทะ
ดากกระทะ คือตัวมันคือว่าน้ำมันออกไปมันจะแห้งนะครับเนาะแต่ว่านี่มันเป็นนุ่มๆคล้ายๆเนื้อสเต็ก เนื้อนั่นมันจะ
เฮาเฮ็ดประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เข้าเครื่อง แซ่บครับแซ่บ
ได้สูตรแล้วมันบ่
ครับแซ่บ
เซ็ตแท้รอบหน้าเซ็ตแท้มันบ่ อย่าได้แต่ใจจ้าอย่าลืมนะคะ ชีวิตคนบ้านนอกเป็นมากนะคะฝากอ้ายเพิ่นแน่เพราะว่าอ้ายเพิ่นมีธุระเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นเต็มนะคะก็มีหน่อยบ่ได้ลงคลิปในการเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่ามีหน่อยเฮ็ดพล่าหมูก็หลายเทื่อแล้วเนาะค่ะมันก็แตกต่างแค่ ผักที่ใส่เนาะลุงเด่นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แม่น้อยอยากจะแนะนำตรงนี้คือ
จ้า
ดึกตรงไหนแม่น้อยก็ยังเฮ็ดอยู่เพราะว่าเฮ็ดล่อพี่ชายเพิ่นก็คือไปพิมพ์ในที่ที่ YouTube นะคะแล้วก็ พิมพ์คำว่าชีวิตเว้นวรรคคนบ้านนอกก็จะเจอพี่ชายคนนี้นะคะด้วยรักจากใจจ้าหันหน้าไปหาลุงเด่นหน่อยรักนะ
จุ๊บจุ๊บ